ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกับพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องครับ ผมจะนำเสนอ ข้าวที่ทำบนบกนะครับใช้น้ำน้อยนะครับ ซึ่งผมใช้สปริงเกอร์นะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้กำลัง แตกรวงนะครับ หรือกำลังดอก นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ ก็เป็นการปลูกเพื่อทดลองดูนะครับ ว่าข้าวที่ทำในนา ข้าวที่มีน้ำนะครับกับทำบนบก ตัวไหนให้ผลผลิตมากกว่านะครับพี่น้องดูเอานะครับ แปลกนะครับผมปลูกข้าวโพดด้วยข้าวโพดนี่สวยไม่ทัน สู้ข้าวไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศค่ำๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูว่า ข้าว กำลัง มีแป้งนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ รวงใหญ่ๆมากนะครับ นี่แหละครับ ก็ผมทำเพื่อทดลองดูนะครับ เพราะว่า จะใช้ช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับใช้ทำช่วงหน้าแล้งก็เลยทำทดลองดูนะครับ ทำนาบนบก ใช้สปริงเกอร์ ตอนนี้งดให้น้ำนะครับเนื่องจากว่า ข้าวออกผลผลิตแล้วนะครับพี่น้อง กำลังให้ดอกให้ผลผลิต แต่ก็เลย มาในสวนนะครับก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ เผื่อว่าพี่น้องอยากจะทำนา เนื้อที่หนึ่งงานนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับแต่กอใหญ่มาก พี่น้องดูได้นะครับ เพราะว่าการทำนาในน้ำทำปริมาณเยอะๆมันจุกจิกนะครับพี่น้องดูแลยาก หน้าฝนมาก็ท่วมเลยนะครับตั้งหลักอะไรไม่ทันเลยนะครับ โดยเฉพาะที่นาที่ผมทำอยู่ ข้างล่างนะครับน้ำท่วม แต่นี้ผมก็เลยนำเสนอข้าวที่ ผมปลูกบนบกนะครับ ใช้น้ำน้อย ก็นำเสนอให้พี่น้องได้ดู สวยมากนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว ผมก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดู นี่แหละครับ1 เม็ดนะครับ ผมดำแค่1ต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็1เม็ดนะครับ แต่กอ สวยมากนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะปลูกข้าวโพด แต่ข้าวโพดก็ สวยสู้ข้าวไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นข้าวโพดแคระเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องผมทำห่างมากนะครับ แต่ละแถว1 เม็ดนะครับ แต่ละแถว ก็กำลังแตกรวงนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับกำลังแตกรวง สวยมากนะครับ1กอก็ได้ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณ60ต้น เดี๋ยวเกี่ยวตัวนี้เสร็จก็จะทำให้พี่น้องได้ดูอีก ว่าจะใช้พันธุ์ไรเบอรี่นะครับ ทานแล้วแก้โรคเบาหวานด้วย เดี๋ยวพาพี่น้อง ไปดูนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้ก็กำลังอุ้มท้องนะครับนี่ ก็บางกอก็ แตกรวงกันหมดแล้ว นะครับก็ จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอ ข้าวใช้น้ำน้อยนะครับกำลัง แตกรวงนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ